TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนย้อนกลับไปชมคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวไทย ที่ได้รับรางวัลโฆษณาส่งเสริมการท่องเที่ยว จากสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประจำปี 2015 กันนะคะ ซึ่งคลิปดังกล่าวมีชื่อว่า I hate Thailand หรือแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ผมเกลียดเมืองไทยนั่นเอง คลิปนี้ถูกเผยแพร่มาตั้งแต่ปี 2014 และจนถึงขณะนี้มีการรับชมไปแล้วมากกว่า 4,600,000 วิว มีการกดไลค์ให้แล้วมากกว่า 59,000 ไลค์ และมีการร่วมกันแสดงความคิดเห็นไปแล้วมากกว่า 4,800 คอมเมนต์ และถ้าทุกคนแค่อ่านหรือฟังแค่ชื่อคลิป ก็อาจจะพากันคิดว่าฝรั่งมาด่าเมืองไทยของเราเข้าให้แล้ว แต่ถ้าดูจนจบ ความคิดของทุกคนก็จะเปลี่ยนไปทันที โดยเรื่องราวของคลิป I Hate Thailand นั้น เป็นการเล่าเรื่องราวของนักท่องเที่ยวหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์ซึ่งเขานั้นได้เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก แต่กลับต้องมาเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ อย่างมากมาย ซึ่งในคลิปนั้นเปิดฉากแรกมาด้วยการให้หนุ่มเจมส์ออกมานั่งอัดคลิปแนะนำตัวเองอยู่ที่โขดหินริมทะเล พร้อมกับเล่าว่าเขาได้เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก มีความตั้งใจว่าจะอยู่เที่ยวที่เมืองไทยสักหนึ่งสัปดาห์ และฝันเอาไว้ว่ามันจะต้องเป็นทริปวันหยุดที่สุดแสนจะวิเศษอย่างแน่นอน แต่เขากลับต้องมาโชคร้าย เพราะกระเป๋าเป้ของเขานั้นถูกขโมยไป จนทำให้เขาเองเหลือเงินติดตัวเพียงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงบอกว่าเขาเกลียดที่นี่ เขาเกลียดเมืองไทย จากนั้นหนุ่มเจมส์ก็ได้ไปหาตำรวจด้วยอาการหัวเสียอย่างที่สุด ซึ่งตำรวจก็บอกว่าใจเย็นๆเอาไว้พ่อหนุ่ม เราจะช่วยคุณเอง แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้เจมส์อารมณ์ดีขึ้น เขาเอาแต่คิดว่าไม่มีใครช่วยเขาเลย เขาอารมณ์เสีย เดินไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งได้เจอกับสาวไทยคนหนึ่งที่ชื่อว่าแนนซี่ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา และทักทายเขาด้วยความเป็นกันเอง พร้อมกับพาหนุ่มเจมส์ซ้อนท้ายไปเลี้ยงน้ำ หนุ่มเจมส์บอกไม่มีเงิน แต่แนนซี่ก็บอกไม่เป็นไร ฉันสงสาร แค่นี้จิ๊บจิ๊บ ฉันเลี้ยงคุณเอง ซึ่งในใจของเจมส์ตอนนั้นก็ยังคงคิดว่าเขาจะเชื่อใจคนไทยได้อย่างไร หลังจากนั้นแนนซี่ผู้น่ารักก็ได้พาหนุ่มเจมส์ออกเดินหากระเป๋าของเขาตามที่ต่างๆอยู่ทั้งวัน จนกระทั่งค่ำ ซึ่งในตอนนี้นี่เอง หนุ่มเจมส์ก็ได้พบว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ออกมาช่วยกันค้นหากระเป๋าของเขาด้วย เขาจึงรู้ได้ว่าเขาคิดผิดเกี่ยวกับคนไทยและเมืองไทย ซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็ยังหากระเป๋าของเขาไม่เจอ และก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งมาบอกกับเจมส์ว่าให้เขาไปนอนก่อน แต่เจมส์บอกว่าเขาไม่มีตังค์ ชาวบ้านก็บอกกลับไปว่าไม่เป็นไร ให้ไปนอนที่บ้าน ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นก็ได้ทำให้ชีวิตของเจมส์เปลี่ยนไปตลอดกาล เจมส์ได้ใช้ชีวิตร่วมกับชาวบ้าน ได้นอนในมุ้ง ได้เจอกับไม้ตียุงสุด Amazing ได้นุ่งผ้าขาวม้าอาบน้ำจากตุ่มเป็นครั้งแรกในชีวิต ได้ไปเป็นเด็กวัด ได้เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆ และเด็กเหล่านั้นก็ช่วยสอนภาษาไทยให้เขาด้วย ในระหว่างที่เจมส์ยังอยู่กับชาวบ้าน แนนซี่ก็ได้พาเจมส์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวรอบๆเกาะด้วย ซึ่งเรื่องราวต่างๆที่เจมส์ได้เจอ ก็ได้ทำให้เขาลืมเรื่องกระเป๋าไปเลย แต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่ง ในระหว่างที่เจมส์กำลังนั่งเล่นอยู่บนสะพานริมทะเล ชาวบ้านก็ได้นำกระเป๋าเป้มาคืนให้เขา และบอกว่าลิงมันเอาไป ซึ่งเจมส์ก็ได้ถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหม ชาวบ้านก็ตอบกลับว่าไม่ต้องกังวลไปเลย ไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าไม่มีเพื่อนสิ มันจะเป็นปัญหา และเรื่องนี้ก็ได้ทำให้เจมส์รู้ว่า นี่คือสิ่งที่เมืองไทยมอบให้กับเขา ไม่ใช่กระเป๋า แต่เป็นเพื่อน และเจมส์ก็ยังได้บอกอีกว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยบอกว่าเขาเกลียดเมืองไทย นั่นก็เป็นเพราะว่าเขายังรู้จักเมืองไทยไม่ดีพอ และจากที่ตอนแรกเจมส์จะอยู่เที่ยวในเมืองไทยแค่1สัปดาห์ เขาก็ได้เปลี่ยนใจอยู่ต่อเป็น2ปี และเขาก็ได้ตื่นนอนขึ้นมาในที่ที่เรียกว่าบ้านทุกวัน และฉากจบ เจมส์ก็ได้ออกมากล่าวว่า สวัสดี ผมชื่อเจมส์ นี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของผมในประเทศไทย และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมอยากจะบอกว่าผมได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยมาเป็นเวลา1เดือน และเมื่อผมกลับมาถึงบ้าน ผมได้ขายทุกอย่างและย้ายไปอยู่ที่นั่น ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมจะแตกต่างกัน แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากนัก ส่วนเรื่องของกฎหมาย มันก็เป็นกฎของแต่ละประเทศ ดังนั้นคุณเพียงแค่ต้องเคารพในสิ่งนั้นก็พอ และก็อย่าเข้าใจผิด เพราะเรื่องจริงแล้ว มันก็มีคนที่ไม่ดีอยู่บ้างในประเทศไทย แต่มันก็มีคนไม่ดีอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ด้วยเหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ประเทศไทยได้มอบประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตให้กับผม และผมก็รู้สึกขอบคุณมากที่ทุกๆอย่างทำให้ผมได้ไปอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจำได้ว่าเคยดูคลิปนี้ก่อนที่จะมาเมืองไทย และผมก็คิดในใจว่านี่มันต้องพูดเกินจริงแน่ๆ ไม่มีทางที่พวกเขาจะทำดีกันได้ขนาดนั้น ผมมาจากลอนดอน ดังนั้นเรื่องแบบนี้มันดูดีเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้ แต่หลังจากที่ผมได้อยู่ที่นี่มาเดือนกว่าแล้ว ผมรับรองได้เลยว่าที่นี่คือของจริง ทุกอย่างในคลิปนี้คือเรื่องจริง ประเทศไทยยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเพิ่งจะกลับมาจากประเทศไทยเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้เอง และการได้ดูคลิปนี้มันทำให้ฉันน้ำตาไหล ทั้งๆที่ฉันรู้ว่านี่มันเป็นการเขียนบทขึ้นมา เพื่อทำเป็นหนังโฆษณา แต่ทั้งหมดนี้มันก็คือสิ่งที่ฉันรู้สึกได้อย่างแท้จริงเมื่ออยู่ในประเทศไทย ฉันมาเที่ยวประเทศไทยทุกปี และรู้สึกได้ว่าวิดีโอนี้สื่อถึงอะไร ฉันแค่อยากจะอยู่ให้นานขึ้น ฉันรักวัฒนธรรม ภาษา อาหาร เพื่อนของฉัน และประเทศนี้ ประเทศที่ฉันเรียกว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะคุณจะได้เห็นรอยยิ้มจากคนที่นี่ในทุกๆ ครั้งที่คุณมาเยือนประเทศที่สวยงามแห่งนี้ ขอบคุณประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ทำให้ฉันร้องไห้ ฉันเพิ่งกลับมาจากการเดินทาง 4 เดือนในประเทศไทย และมันก็ทำให้ฉันคิดถึงคนไทย คนไทยที่ฉันได้พบเจอ น่ารักทุกคน เรื่องราวของคุณน่าประทับใจมาก และแสดงให้เห็นว่านักแบ็คแพคเกอร์ นัก full moon party สามารถเรียนรู้วัฒนธรรมไทยได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว หรือปาร์ตี้ทั่วไปเท่านั้น ฉันดีใจที่คุณทำกระเป๋าหาย และฉันดีใจมากที่คุณได้รู้จักการต้อนรับแบบไทย ฉันรักเมืองไทย แต่ฉันรักคนไทยมากกว่า ขอบคุณสำหรับคลิปที่น่าทึ่งของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตั้งใจว่าจะมาอยู่ที่เมืองไทย 6 เดือน แต่หลังจากที่ผ่านมาแล้ว 5 ปี ฉันก็ยังคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ได้มาเรียนอยู่ในประเทศไทย และฉันจะอยู่ที่นี่เพียงแค่ 10 เดือนเท่านั้น 2 เดือนแรกผ่านไป และตอนแรกฉันคิดว่ามันค่อนข้างยากมากในการอยู่ที่นี่ ฉันคิดถึงบ้าน ฉันไม่เข้าใจคนที่นี่ พวกเขาเอาแต่พูดว่าไม่เป็นไร ฉันไม่เข้าใจวัฒนธรรมของพวกเขาจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันได้หลงรักที่นี่ไปแล้ว ที่นี่เป็นโลกที่ฉันชอบไปแล้ว คลิปนี้คุณให้คำอธิบายที่แท้จริงว่าคนไทยเป็นอย่างไร พวกเขาช่วยเหลือทุกคนจริงๆ พวกเขายิ้มอยู่เสมอ มันไม่ใช่เพราะพวกเขามีความสุขนะ แต่พวกเขาคิดว่ารอยยิ้มช่วยได้เสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้เป็นปีที่ 4 ของผมในประเทศไทย ผมอาศัยอยู่กับภรรยาชาวไทย และครอบครัวที่น่ารักของผม ผมหวังว่าคุณฝรั่งทั้งหลายจะทำความเข้าใจใหม่ว่า ประเทศไทยไม่ใช่แค่การค้าประเวณีเท่านั้น เพราะผมอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ กาฬสินธุ์ ผมโด่งดังมากเมื่ออยู่ที่นี่ และได้รับการต้อนรับจากทุกคนในเมืองนี้เป็นอย่างดี การรักประเทศไทยไม่ใช่แค่การทำคลิปสั้นๆ ที่บรรยายถึงผู้คนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการให้ความรู้แก่เยาวชน บริจาคสิ่งของให้กับคนยากจน และปฏิบัติตัวต่อผู้หญิงด้วยความจริงใจ ผมรักประเทศไทย และผมจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอาศัยและทำงานในประเทศไทยเป็นเวลา 7 ปี ในช่วงปีแรกๆ ฉันรู้สึกแย่กับคนไทย สถานที่ และวัฒนธรรม แต่แล้วฉันก็ได้เปลี่ยนวิธีคิด และเริ่มชื่นชมน้ำใจของคนไทย และวัฒนธรรมของพวกเขา ตอนนี้ฉันกลับมายังประเทศฟิลิปปินส์แล้ว และฉันรู้สึกคิดถึงบ้าน ฉันคิดถึงประเทศไทยมาก ฉันคิดถึงเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและใจดีของฉัน ฉันคิดถึงคนขับแท็กซี่ที่น่ารัก คนขายของ และทุกคนที่ฉันพบ ฉันชอบคิดว่าประเทศไทยคือบ้านของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือเรื่องจริง ตอนที่ผมอยู่เมืองไทย ผมทำกระเป๋าเงินหล่น ชาวบ้านเก็บมันขึ้นมาแล้วก็วิ่งเอามาคืนให้ผม ผมลืมกุญแจมอเตอร์ไซค์ไว้ที่รถ หลังจากผ่านไป 5 ชั่วโมง รถของผมก็ยังคงอยู่ที่เดิม ผมประสบอุบัติเหตุ ชาวบ้านก็พาผมไปส่งที่โรงพยาบาล โดยที่ไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆ คนที่เกลียดชังประเทศไทย คือคนที่ต้องการมาเยือนที่นี่ และต้องการเห็นแต่ด้านมืดของประเทศนี้เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ รู้สึกเสียใจกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับคลิปนี้ บางคนก็ว่าไร้สาระ บางคนก็ว่าเป็นแค่สถานการณ์ปลอมๆ ที่จะฟื้นฟูภาพลักษณ์ของประเทศไทย ใช่ บางทีมันอาจจะจริงที่มันมีด้านที่ไม่ดีและด้านลบอยู่ด้วย แต่เราทุกคนก็มีเหมือนกันใช่ไหม ไม่มีทางที่จะมีประเทศที่สมบูรณ์แบบไปทั้งหมด ได้โปรดเปิดใจ ยังมีอะไรอีกมากมายให้สัมผัสในประเทศนี้ นี่อาจเป็นเรื่องราวของสถานการณ์ที่แต่งขึ้น แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ ใครจะไปรู้ เขามีประสบการณ์ที่นี่ที่เมืองไทย อย่าบอกว่าสิ่งที่เขาประสบมันลวงมันไม่จริง เพราะมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ คืนหนึ่งที่ประเทศไทย ผมเมาหนักมาก และตื่นขึ้นมาที่หน้าประตูร้าน เงินและโทรศัพท์ของผมถูกขโมย ผมตัดสินใจเช็คเอาท์ออกจากห้องในวันรุ่งขึ้น รับเงินมัดจำคืน และกลับบ้านก่อนกำหนด 4 วัน ผมมาถึงกรุงเทพด้วยเงินประมาณ 3,500 บาท และต้องจ่ายอีกมากกว่า 7,000 เพื่อเปลี่ยนเที่ยวบิน ผมจึงตัดสินใจพักอยู่ที่สนามบินในช่วงวันหยุดที่เหลือของผม คืนแรกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่หลังจากที่ผมได้เล่าเรื่องของผมให้หญิงไทยคนหนึ่งได้ฟัง พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้นไปด้วย เธอได้ซื้ออาหารและเครื่องดื่มให้ผม และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เธอรู้จักก็ทำแบบเดียวกันกับเธอ ในตอนที่เธอกลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น เธอมาถึงที่ทำงาน พร้อมกับนำอาหารเช้ามาให้ผม และบอกผมว่าผมสามารถไปอยู่ที่ห้องของเธอได้เมื่อเธอเลิกงาน คืนนั้นผมนอนอยู่บนพื้นที่ห้องของเธอ และวันต่อมาผมก็ได้ไปอยู่ที่บ้านพี่สาวของเธอ ที่นั่นมีแฟนของพี่สาวและเพื่อนของเขารวมกันอีก4คน พวกเขาให้การต้อนรับผมดีมาก ทำอาหารและซื้อเบียร์ให้ผมกิน จนถึงวันนี้ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงต้อนรับผมขนาดนั้น แต่พวกเขาจะอยู่ในใจผม และผมก็คิดถึงพวกเขาเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยมาเที่ยวที่ประเทศไทย มันเป็นทัวร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของผม ผมหลงรักที่นี่โดยสิ้นเชิง ผมมีน้ำตาคลอเบ้าในขณะที่ผมเดินทางออกจากที่นี่ ผมอยากอยู่เมืองไทยตลอดไป ที่แห่งนี้ได้ขโมยหัวใจของผมไปหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ที่นี่ ผมมาเกษียณอายุอยู่ที่พัทยาเมื่อ 6 เดือนก่อน ที่นี่มีวิถีชีวิตที่ไม่เครียด มีอาหารเลิศรส และมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่เสมอ จากที่นี่คุณสามารถเดินทางไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียได้ง่ายมาก แต่จุดที่อันตรายที่สุดของที่นี่คือการข้ามถนน หากคุณตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัว คุณจะไม่ผิดหวังกับการมาเกษียณอยู่ที่นี่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเบื่อมากที่มีคนมานั่งบ่นเกี่ยวกับพัทยาหรือภูเก็ตว่าไม่ปลอดภัย แน่นอนว่ามันไม่ปลอดภัยเท่ากับที่อื่นๆ เช่น ซิมิลัน แต่ถ้าคุณยังคงเลือกไปเที่ยวในพื้นที่เสี่ยงอย่างไนท์คลับ หรือที่มีการค้าประเวณี ซึ่งหาได้ไม่ยากในพัทยา มันก็ถือว่าเสี่ยงมากกว่า และคุณก็กำลังทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ง่ายขึ้นด้วย แม้แต่คนไทยเองก็มักจะไม่ไปในพื้นที่เหล่านั้น ในทางตรงกันข้าม คุณแค่ดูแลตัวเอง และหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงมันก็โอเคแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในตอนที่ผมได้มาเที่ยวประเทศไทย ผมได้รับความช่วยเหลืออย่างมากมายจากคนที่นั่น และไม่มีใครสักคนที่คาดหวังสิ่งตอบแทนจากผม พวกเขาแค่ต้องการเป็นเพื่อนกับผม ผมซึ้งใจมาก โคตรรักประเทศไทยเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่กรุงเทพ ผมทำหนังสือเดินทางและบัตรเครดิตหายในรถแท็กซี่ คุณเชื่อหรือไม่ว่าคนขับแท็กซี่นำของทั้งหมดนั้นกลับมาคืนให้ผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปเที่ยวประเทศไทยมาแล้ว 4 ครั้ง หลังจากทริปที่ 3 ผมเริ่มสังเกตเห็นประเทศไทยที่แท้จริง และต้องบอกว่ามีอะไรมากกว่าที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยากจะแสดงให้คุณได้เห็น กรุงเทพ พัทยา สมุย อาจจะเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจอมปลอมสำหรับคุณ แต่คุณสามารถออกไปสัมผัสกับประสบการณ์แบบไทยแท้ๆได้จากรีสอร์ท และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ เช่น ในภาคอีสาน ภาคเหนือ ชนบทไทยเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมคือการได้ก้าวขึ้นไปอยู่บนสวรรค์อันสวยงามของประเทศไทย ผมรักคนไทยอันเนื่องมาจากวัฒนธรรมที่หลากหลายของพวกเขา ผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้มาเที่ยวที่เมืองไทย ได้พบกับเพื่อนชาวไทยหลายๆคน และอาจจะรวมถึงการได้พบกับคนรักสักคนที่นี่ด้วย ขอบคุณมากประเทศไทย ผมรักคุณจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้ไปที่ประเทศไทยเมื่อปี 2011 และผมก็ชอบที่นั่นมาก ผู้คนน่าทึ่ง และวิถีชีวิตของที่นั่นก็เรียบง่ายมาก พูดตรงๆเลยว่า ใครก็ตามที่พูดอะไรในแง่ลบเกี่ยวกับประเทศไทย พวกเขาจะต้องเป็นพวกคนบ้าใบแน่ๆ ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะว่าทุกประเทศต่างก็มีคนชั่วอยู่ทั้งนั้น และไม่มีใครหน้าไหนสามารถแก้ปัญหานี้ได้หมดจด ทุกวันนี้ผมยังคงติดต่อกับคนไทยบางคนที่ผมได้พบที่นั่น และผมก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปที่นั่นอีก ผมไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องไปพักผ่อนที่อื่นในโลกนี้อีกแล้ว และคำอธิบายที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยก็คือ สวรรค์บนดิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เชื่อผมเถอะ ประเทศไทยยังมีคนดีๆ เหมือนกับที่คุณได้เห็นในคลิปนี้อยู่อีกเยอะ เพราะผมได้เห็นมากับตาของผมเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้คือสิ่งที่เป็นจริงมากๆในประเทศไทย มันคือสิ่งที่ฉันได้พบเจอมากับตัวเองในตอนที่ฉันอยู่ที่นั่น และฉันก็โชคดีมาก เพราะว่าในตอนที่ฉันไม่มีที่พัก และเงินสดก็เหลือน้อยมาก พวกเขาก็ยังยินดีให้ฉันได้อยู่กับพวกเขาด้วย เรื่องราวในคลิปนี้อาจจะถูกเขียนสคริปต์ขึ้นมา แต่สำหรับประสบการณ์ของฉันในประเทศไทยแล้ว มันคือเรื่องจริงสุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้คือการสื่อสารเรื่องราวที่ดีมาก ผมไม่เคยมาเมืองไทย แต่ผมหวังว่าผมจะได้ไปชมทิวทัศน์ที่สวยงาม และได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนในท้องถิ่นที่เป็นมิตรของที่นั่นในสักวันหนึ่ง ความคิดเห็นสุดท้าย แอดเดาว่าน่าจะเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะคะ ในตอนที่ฉันกำลังเติบโตขึ้น ฉันรู้สึกว่าถูกกดดันจากครูและสังคมอยู่ตลอดเวลา ฉันต้องไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งที่อยู่ห่างจากกรุงเทพ ฉันจะต้องไปให้ไกลจากปัญหาและผู้คนที่นี่เท่านั้น ฉันจึงจะรู้ได้ว่าฉันรักประเทศของฉันมากแค่ไหน ตลอดเวลาฉันฝันว่าจะได้ไปอยู่ที่อื่น ไปทำงานบนเรือหรืออะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้หลังจากผ่านไปแล้ว 21 ปี ฉันก็ตระหนักได้ว่าดินแดนแห่งนี้คือบ้านของฉัน และหวังว่ามันจะยังคงเป็นเช่นนี้ตลอดไป จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ